อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือตรงหัว หัวนี่จะมี2ส่วนนะคะ ส่วนบนกับส่วนล่าง อันนี้เริ่มทำส่วนบน คือหัวเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขคี่ ก็คือ 5 7 อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เริ่ม 5 กับ 4 5 เป็นส่วนด้านบน ตั้งแบบนี้ แล้วก็ตัวเชื่อมข้างล่างจะเป็น 4 ตัว นี่ค่ะ เราจะใช้ด้านนี้ เป็นด้านล่าง และอันนี้จะเป็นด้านบน คือให้ปลายปากเชิดๆนิดนึงก็จะต้องเป็นติ่งด้านบน เสร็จแล้วชั้นต่อไปเนี่ย ปกติเรา เสียบมังกรเนี่ยจะไม่ได้ใส่แดงตลอดนะคะ แต่พอมาเสียบกิเลนเนี่ยจะต้องมีขอบแดงข้างๆตลอดหนึ่งก็คือต้องการให้โครงหน้าเขาใหญ่แล้วก็มี เป็นขอบสีแดง แล้วก็เสียบกลับด้านนะคะ เสียบไปเรื่อยๆ 4 แล้วนะคะ พอถึงตัวที่5เนี่ย ให้เราใส่แดงข้างลงไปนิดหนึ่งก่อน ใส่ขาเดียวนะคะ ใส่ขาเดียว เพื่อเอาไว้ใส่หนวด แล้วก็ให้ด้านข้างเหมือนประมาณมีเคราแดงอยู่รอบๆข้าง แล้วก็ตรงนี้เป็นสันจมูกใส่สีแดงนะคะ ใส่สีแดงตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงเป็นไซส์กลาง ปรากฏว่านี่ค่ะ พอมันเป็นอย่างนี้มันจะมีร่อง มันมีช่องว่าง ตรงนี้มันไม่เสมอกันขอถอดชั้นนี้ก่อนนะคะ เอาตัวนี้ออก แล้วใส่แดงตั้งแต่ชั้นนี้เลย ชั้นที่1 ที่ว่ามี5ตัว ตัวที่3เป็นสีแดง ปกติทำมังกรเนี่ย จะไม่ได้ใส่ตรงสันเป็นสีแดงนะคะ จะใส่เป็นสีทอง ก็เลยลืมไปว่าเราทำกิเลนเนี่ยเขาจะมีแนวสัน ตรงนี้คนละสีกับหน้า ก็เลยขอรื้อ เอาอันนี้ใส่พีด กลับหลังค่ะ ให้มีสีแดงตั้งแต่อันแรกเลย นะคะ แล้วขั้นต่อไปเนี่ยก็เราก็จะเป็นแดงแล้วก็หันหน้า หันตรงกลับด้านกับตรงส่วนอื่นนะคะ นี้ใส่กลับหลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ตรงริมนี่ค่ะ ใส่ทับสีแดงไปเลย ชั้นนี้เราทับสีแดงไปก่อน ค่ะ พอชั้นต่อมาเนี่ย เราก็เอาสีแดงเสียบ ก่อนเหมือนเดิม อันนี้ทำมา 5 สัน 5 แนวสันจมูกสีแดงนะคะ เป็นแถวที่ 9 ค่ะ และแถวที่ 9 เนี่ยเราจะเพิ่มนะคะ เป็น จาก 5 เป็น 7 คือเพิ่มตรงตัวริม ฝั่งละตัวก็คือใส่ขาเดียวนะคะ แต่ว่าเอาขาที่ว่างไว้ด้านในเป็นตัวที่ 1 อันนี้เป็นตัวที่ 2 นะคะ 3 แล้วก็ใส่สีแดงเป็นตัวที่ 4 แล้วก็ใส่สีทองอีก 3 ชั้นนี่นะคะ 5 แถวจมูกแดงก็จริง แต่มันจะคือชั้นที่ 9 นะคะ แล้วพอชั้นต่อไปก็ เสียบปกติไปอีก หน้าส่วนบนก็จะกว้างขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็จะกว้างขึ้น อันนี้ก็จริงๆไม่ ทำแต่ละครั้งอาจจะไม่เสมอไปอะนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเสียบลึกเสียบแน่น แค่ไหนด้วย มือแต่ละคนนี่ก็น้ำหนักต้องน้ำหนักใครน้ำหนักมันนะคะ อาจจะ เพิ่มเป็นแถวที่ 10 ก็ได้นะคะ ถ้าเราเสียบแน่นๆ แต่อันนี้ไม่ได้เสียบแน่นมาก เพราะว่า คือไม่อยากให้หัวหนักมากนะ ค่ะ เขาก็จะหน้าบานขึ้นมานิดนึง เพื่อจะไว้รับตรงแนว หน้าผากให้เขา กว้างขึ้น ก็ทำไปอีกดูซิว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาไปวัดกับตัวอีกนะคะ ว่ามันพอดีไหม กว้างไหม ลึกไหมอะไรเงี้ย แต่จริงๆกิเลนมาบอกว่าหัวต้องโต อย่าทำหัวหลิมหัวเล็ก ให้ทำหัวโตโต ก็เอาเป็นว่าทำให้มันสมส่วนละกันนะคะ ก็ทำไปวัดไปอะค่ะ อันนี้เราจะได้แนวละ ตรงนี้พอเขาบานขึ้น เวลาเสียบนะมันก็จะห่อเข้ามาเรื่อยๆนะคะ คือเขาน่าจะงอแหงนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆดัดไปค่ะ โดยสภาพกระดาษนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องเอามาวาง โอเคยังนะ ต้องวัดไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงที่พักให้เขาพักยังไม่สามารถประกอบอวัยวะอะไรได้ก็เอามาวัดไปเรื่อยๆค่ะ กาวต้องเยอะนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีการรับน้ำหนัก มีการดัด มาถึงชั้นที่ 13 แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายละ เดี๋ยวเราใส่สันจมูกอันที่ 7 ก็จะเป็นชั้นที่ 13 นี่นะคะ น่าจะพอและเป็นระยะแนวลูกตาและ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นเป็นหน้าผาก ตรงหน้าผากเนี่ยจะเสียบกลับด้านนะคะ เสียบตรงด้านเดียวที่เดียวกับแนวสันจมูกนี่นะคะ เพื่อให้มีมิติให้สูงขึ้น ก็จะได้ 8 ตัวนะคะ ฝั่งละ 4ค่ะ ตรงนี้ความที่เขามีด้านหน้าอย่างนี้ปุ๊บอะจะทำให้ตรงเนี้ยกระดาษเขาจะดันกันทำให้หน้ากว้างออกขึ้นแล้วก็จะงอ ต้องคอยดัดไว้นะคะ จับวัด โอเคไหมยังพอวัดไป ถึงจะวัดแล้วบางทีก็ยังแบบเสร็จแล้วก็เสียบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลดจากฝั่งละ 4 3 2 1 พอถึงแล้วตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะทำเขาลักษณะไหน แต่อันนี้ก็เสียบเป็นตัวอย่างดูก่อน เพราะว่าเขาแต่ละขังก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เสียบเป็นตัวอย่างก่อน เสียบขึ้นไปคู่กันแล้วก็ไปแยกแดง ลองทำเป็นแบบแล้ววางดูว่าความสูงพอไหม กว้างแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องค่อยๆลองทำดู ทำตรงหน้าผากให้นูนขึ้นไปก่อนนะคะ จาก4ก็ลดไป2แถวแล้วก็ขึ้น 4 3 2 1 แล้วก็มาถึงตรงเขา นี่ค่ะ ก็จะเอาเป็นแนวนี้ ก็คือเสียบ ไปขึ้นไป2เขา ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทอง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแดง ก็ลองเป็นตัวอย่างไปเรื่อยๆ ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ว่าเราทำแล้วมัน ชิดไปไหม ห่างไปไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คู่กัน ลองทำใช้ทั้งกระดาษที่มีแดงครึ่งหนึ่ง แล้วก็กระดาษแดงล้วนมาช่วย ตกลงเราเอาทรงนี้นะคะ เริ่มละ ก็คือเอาสีเงินใส่ก่อน ใส่ทรงให้เป็นทรงเขาฝั่งนี้ก่อนเนี่ย ที่บอกว่าเดินเป็น 4 3 2 1 ก่อน ค่ะ เสร็จแล้วก็เอา สีเงินมาใส่ ทำดูตามแบบนะคะ ทำเป็นแบบก่อนน่ะ แล้วพอเราโอเคแล้ว พอเราทำจริงอ่ะ จะได้ไม่ผิด จะได้ไม่ต้องรื้อ เพราะว่า ขนาดมีแบบบางทียัง หลงหลงพลาดพลาดได้นะคะ แนะนำให้ทำเป็นแบบไว้ก่อน ก็คือเหมือนทำงาน2ครั้ง ค่ะ เสร็จแล้วจะ ออกมาเป็นลักษณะนี้ แต่เขาตรงส่วนกลางตรงอันที่ยาวเนี่ยเรายังไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เอาไว้เวลาเราใส่หางแล้วค่อยใส่เขาให้ไปรับกับหางให้พอดีกัน อันนี้โอเค ดัดให้เขาหน้างองอแบนๆ กระดกขึ้นนิดๆ เสร็จแล้วพักไว้เลยค่ะ อันนี้เรามาทำปากล่างกันนะคะ ปากล่างนี่ก็จะง่ายกว่าอันบนนิดนึง คือ เหมือนเสียบปกติแต่ จะกลับแบบกันก็คืออันนี้ แหงนด้านหน้ามาแล้วก็ ด้านล่างเป็นตัวเชื่อมเนี่ยใช้4เหมือนกัน ก็คือ5กับ4เหมือนกัน ค่ะ นี่ค่ะ เป็น5กับ4เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราใช้ด้านนี้เลยนะคะ ใช้ด้านหน้าเลย ก็เหมือนกันก็คือเอาสีแดงเสียบด้านข้างก่อน แล้วก็เสียบตรงกลาง อันนี้หันหน้าเสียบธรรมดาไม่ได้เสียบกลับหลัง อันนี้ก็คือจะเป็น แนวตรงเป็นแผ่นลากไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จะมีความ เหมือนกับข้างบนก็คือด้านข้าง จะใส่สีแดงขาเดียว ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นแถว2ก็เหมือนเดิม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ เราทำจนถึง หน้าผากเนี่ยอยู่ที่ 13 แถว ข้างล่างก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ อาจจะไม่ถึง 13 แถวนะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราจะ ไม่ได้เสียบลึกมาก เพราะว่าไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากมาย เอาเสียบแค่พอดีสวยๆให้เสมอกัน อาจจะเหลือ 12 แถวก็ได้ แต่จริงๆอ่ะควรจะเสียบให้มันพอดีกัน เพราะว่าเวลาเราใส่ตัวเชื่อม ร่องเขาจะได้พอดีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงไหนที่เราบอกว่าจะต้องให้ควรให้พอดีกัน อันนี้เป็นงานง่ายที่สุดในจำนวนทั้งหมด เอาผ้ามาลองแล้วกดนะคะ จะได้ไม่ช้ำมาก เสร็จแล้วเรามาเพิ่มตรงกลางนะคะ จากที่เสียบ5เรามาเพิ่มตรงกลางฝั่ง ใส่ตรงกลางเลย เสียบขาละข้าง2ตัว ให้เขากลายเป็น7เหมือนกัน ตรงแถวที่ 13 เหมือนกันค่ะ อันนี้มี6นะคะ เสียบตัวนี้จะเป็น นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็ มาประกบกัน นี่ อันนี้มี ต้องดัดแอ่นลงไปข้างล่างนะคะ หน้าบนก็แหงน ดัดให้โค้งขึ้นข้างบน หน้าล่างก็ให้ โค้งลงไปข้างล่าง นี่ค่ะคือแนว เสร็จจาก7แล้วก็ทำลดลงไป เสียบไปเรื่อยๆเป็น 6 5 4 3 2 1 และตรงปลายเราก็ใส่สีแดง อันนี้เราจะดัดนะคะ ดัดให้เขาตรงกลางแอ่นมาเจอกัน นี่ค่ะ เพื่อให้ ปากอ้า ตอนนี้เรายังไม่ใส่ตัวเชื่อมติดกันนะคะ พัก ให้เขาเซตตัวก่อน แต่ก่อนที่จะเซต ปล่อยเขาพักเนี่ย ต้องดัดให้เข้ารูปก่อนนะคะ ระยะความโค้งความพอดี ความกว้างด้วยนะคะ จัดให้เขาพอดีเท่ากัน แล้วค่อย พักให้เขา แห้งสนิทก่อนนะคะ